ย้อนว่าย้อนว่า ปลาแดงเหรอ มาลอง test ครับ พายเรือกันมาลำบากลำบน จะลงได้ป่ะไม่รู้
มาถึงอรรถพลก็โดนปลาแดงก่อนเลยนะครับผม
สวิงใช่ไหม
กำลังจะไปเอาสวิงครับ
โอ้ยปลาแดงจริง
แต่เห็นกำลังจะยกครับ
โอ้ยยกโอ้ย
โอ้เสียดายหลุดไปครับ
กำลังจะไปเอาสวิง
อรรถพลบอกเห็นลูกปลากระโดดครับโดนกระสูบไล่เลยให้ผมมาตีครับโดนเลยครับ
ย้อนว่าย้อนว่าย้อนว่า โอ้เข้าหิน
จังหวะนี้ปิดเบรกแน่นๆเลยค
โอเค
รับจนมันลอยขึ้นมาได้นะโล่งอกครับ
ขอบคุณครับโอ้โหทำให้ปิดเบรกเข้าหินไปแล้ว ขอบคุณครับ
ปลาอยู่ชิดหินเลยนะครับต้องตีชิดหินเหยื่อตกลงหินแล้วกระโดดลงมากัดตุ้มนะครับ
ได้ไหม
สักใกล้
ถ่ายให้ตอนโจ้ยกอะ
นี่ครับ โดนกระสูบแล้วครับอุตส่าห์คลานกันมาครับคัน704แล้วครับไซส์นี้ถ้าไม่แข็งมุดหินแน่นอน
เหยื่อ
ใหญ่อยู่ ยอดครับ
เหยื่ออะไรครับ
เดี๋ยวปลั๊กครับผม ตัดไปขอบคุณครับ